งานยากสำหรับแมนยูแล้วนะครับโอ้โหทางด้านของโรมาโน่ครับยืนยันว่าตอนนี้แมนยูยากแล้วเยอเคเรสเทใจไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลหมดเลยนะครับ ความพยายามของปีศาจแดงแมนยูในการหากองหน้าโอ้โหต้องสะดุดอีกครั้งนะครับหลังรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่แล้วก็เดอะไทม์ครับยืนยันแล้วว่าโอกาสที่เยอเคเรสจะย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นไปได้ยากแล้วนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยอยากย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่า รูเบนอโมริมเป็นคนดึงตัวโยเคเรสจากโคเวนทรีซิตี้มาเล่นกับสปอร์ติ้งจนกลายเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมอย่างสปอร์ติ้งเนี่ยคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสสองสมัยซ้อนพร้อมดับเบิลแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา กองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอย่างโยเคเรสนะครับตกเป็นข่าวผูกพันกับการย้ายทีมตลอดช่วงซัมเมอร์เนาะโดยมีทั้งแมนยูอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีที่ต่างก็ให้ความสนใจในตัวเขา ล่าสุดจากรายงานล่าสุดนะครับโรมาโน่ยืนยันว่าแม้แมนยูต้องการตัวโยเคเรสอยู่มากแค่ไหนแต่หัวหอกทีมชาติสวีเดนอย่างโยเคเรสอยากย้ายไปอาร์เซนอลมากกว่า ซึ่งตอนนี้อาร์เซนอลครับยังประเมินสถานการณ์พิจารณาโยเคเรสเป็นทางเลือกไปพร้อมๆกับเบนจามินเซสโกด้วย เช่นเดียวกันครับสื่ออย่างเดอะไทมส์เองก็ออกมาระบุไปในทิศทางเดียวกับโรมาโน่นะบอกว่าโยเคเรสแสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่า แม้แมนยูจะเคยเปิดการเจรจาเบื้องต้นกับโยเคเรสแล้วแต่เจ้าตัวก็ยังแจ้งความประสงค์ว่าลอนดอนคือจุดหมายปลายทางที่ต้องการย้ายไป โยเคเรสฟอร์มร้อนแรงครับในลีกโปรตุเกสยิงไปถึง เก้าสิบเจ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยสอง เกมและแม้จะมีความชัดเจนว่าเจ้าตัวอยากย้ายไปอาร์เซนอลแต่การย้ายทีมยังไม่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเท่าไหร่เพราะทีมงานของอาร์เซนอลยังมีความเห็นไม่ลงรอยกันระหว่างเขากับเบนจามินเซสโกหัวหอกจากไลป์ซิก มิเกลอาร์เตต้านะครับแล้วก็ทีมแมวมองของอาร์เซนอลเนี่ยยังคงหารือกันอยู่ว่าจะเลือกใครระหว่างเบนจามินเซสโกกับวิกเตอร์โยเคเรสใครเหมาะเป็นกองหน้าคนใหม่ของทีมนะครับ ก็ถือว่ายังมองอยู่นะครับยังไม่ใช่ว่าจะตกลงปลงใจจะเอาเลยสำหรับโยเคเรสก็มีทั้งเซสโก้แล้วก็โยเคเรสครับเลือกใครดีสำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในการหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่